เทศกาลนวราตรี เทพเจ้าแห่งโชคลาภวัดแขกสีลมไปเอง TiffyReview ฟริงให้ฟังขอให้โชคดีและร่ำรวย โชคลาภบารมีคนชุบอุปถัมภ์นวราตรี เป็นเทศกาลที่อุทิศเพื่อสักการะบูชาประจำปี แด่พระแม่ทุรคา คำว่านวราตรีหมายถึง เก้า คืน ในช่วง เก้า คืนนี้ มีการสักการะบูชา พระแม่ทุรคา พระแม่ปราวตี ในภาคปางต่างๆเก้าปาง และในวันสุดท้ายวันที่ สิบ มักจะเรียกว่าวันชยาทศมี หรือทศรา ซึ่งเป็นวันสำคัญที่สุดของเทศกาลนี้ และมีการเฉลิมฉลองทั่วทั้งประเทศอินเดีย งานนวราตรี สองห้าหกห้า ที่วัดแขกสีลม งานแห่ประเพณีเนื่องในวันวิชัยทศมี วัดพระศรีมหาอุมาเทวี ซึ่งเป็นงานที่จัดติดต่อกันมาอย่างยาวนาน และเป็นที่รู้จักกันดี หมู่สานุศิษย์ว่าในหนึ่งปีงานนี้จะจัดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด และจะมีคลื่นมหาชนเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อร่วมงานอันศักดิ์สิทธิ์โดยงานแห่ดังกล่าวจัดขึ้นในวันวิชัยทศมี ซึ่งเป็นวันฉลองชัยชนะขององค์พระแม่มหาทุรคา ที่ทรงต่อสู้กับอสูรควาย หิงสาสูรเป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืน จนกระทั่งสามารถเอาชนะเหนืออสูรร้ายได้ในวันที่ สิบ จึงได้มีการจัดงานแห่เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสอันสำคัญนี้ ในงานมีองค์ขบวนแห่ของวัด พระศรีมหาอุมาเทวี แขกสีลม แปด ขบวนได้แก่ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระคันธกุมาร แม่การี พระพิฆเนศ พระขันธกุมาร พระกฤษณะ พระกันตวรายัน และสุดท้ายขบวนราชรถคันใหญ่ ขององค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระแม่มหารัศมี และพระแม่มหาสรัสวดีขบวนแห่ผ่านเส้นใดบ้างถนนสีลม แยกนราธิวาส สถานีรถไฟช่องนนทรี สาทร แยกสุรศักดิ์ แยกโรงแรมฮอลิเดย์อิน สู่ถนนสีลม จากนั้นจึงมุ่งหน้ากลับเข้าวัดตามเดิมสำหรับกำหนดการงานพิธีนวราตรี และงานแห่ประเพณี วัดแขกสีลม ประจำปี สองห้าห้าหก มีดังนี้เด้อ ฟริง